โอ้ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ครับ อ่า 안녕하세요 ตกใจใช่ไหมครับว่าคนเกาหลีพูดภาษาไทยขนาดนี้นะครับ เวลาข้าพเจ้าไปเยี่ยมสถานแล้วแต่นะครับ คนไทยก็จะ ถามข้าพเจ้าว่า ท่านเป็นคนจีนไหมครับไม่ใช่ครับเป็นคนเกาหลีโอ้안녕하세요แล้วก็ ข้าพเจ้าตอบว่า안녕하세요แต่ อีกอย่างหนึ่งที่ตกใจที่สุดก็คือ ทำไมพูดภาษาไทยชัดๆคำถามนี้ข้าพเจ้าได้รับคำถามนี้บ่อยๆมากนะครับ รู้สึกว่าได้ ถามทุกๆวันว่าโอ้พูดภาษาไทยชัดอย่างนี้ได้ยังไงครับ พอข้าพเจ้า นะครับเกิดที่ประเทศไทยนะครับ หลังจาก4 ปีไม่ใช่ปี4 เดือนอาจารย์ ศิลาได้ มาเป็นมิชชันนารีที่ประเทศไทยนะครับ วันนี้ข้าพเจ้าจะ อยากจะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เชิญข้าพเจ้ามาที่นี่นะครับ ที่วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เทศนาเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าพูดจริงๆนะครับที่ กี่ปีที่แล้วที่เวลาพี่น้องให้เชิญข้าพเจ้ามานะครับ ข้าพเจ้าก็กำลังจะเตรียมใจ เทศนาภาษา ไทยจริงๆนะครับแต่ ข้าพเจ้าก็จริงๆมีอายนิดหนึ่งนะครับว่าไม่มีมั่นใจที่จะพูดได้หรือเปล่า หวังเป็นอย่างนี้ก็ใช้ภาษาอังกฤษแต่ วันนี้นะครับ4 ปีใช่ไหมครับหรือว่ากี่ปีที่แล้วนะครับที่ข้าพเจ้าได้เทศนาแต่ ประมาณ2ช่วงผมข้าพเจ้าจำได้ว่าเป็นวาเลนไทน์ ถ้าเป็น 2-3 ปีต่อก็แปลว่าอ๋อคราวนี้ข้าพเจ้าเตรียมไว้แล้วนะครับว่า จะเทศนาภาษาไทยจริงๆแต่ขออภัยนิดนึงนะครับถ้าไม่ใช่เป็น 100% เก่งนะครับ วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันพระคัมภีร์วันนี้นะครับในโยนาห์บทที่ 4 นะครับ ข้อที่ 10 นะครับ อยู่ที่หน้า 1223 นะครับ ถ้าเจอแล้วนะครับเราจะ อ่านพร้อมกันนะครับ โยนาบทที่4ข้อที่10นะครับ ถ้าเจอแล้วเราอ่านนะครับ1 2 3และพระยาเวห์ตรัสว่า เจ้าวงต้นไม้ซึ่งเจ้าไม่ได้ลงแรงปลูกและไม่ได้ทำให้มันเจริญมันงอกเจริญขึ้นในคืนเดียว แล้วก็ตายไปในคืนเดียว ครับ ที่วันนี้นะครับข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันวันนี้เรื่องก็คือมรดกการปฏิรูปโปรเตสแตนต์นะครับ พี่แค่สอบถามนะครับว่าพี่น้องทุกท่านเคยได้ทราบประวัติศาสตร์โลกเรื่องเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปโปรเตสแตนต์ไหมครับ เคยไหมครับ ที่จริงข้าพเจ้าห่วงว่าพี่น้องทุกท่านอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะครับเวลา ข้าพเจ้าไป เยี่ยม คนคริสเตียนนะบางคริสเตียนนะครับว่าเคยได้ยิน การปฏิรูปโปรเตสแตนต์ประวัติศาสตร์ไหมครับแล้วก็บางคริสเตียนในประเทศไทยก็อาจจะตอบว่าไม่เคยได้ยิน นะครับ จริงๆเรื่องประวัติศาสตร์นี้ก็เป็นสำคัญเพราะว่า ในเดือนนี้นะครับพี่น้อง ทุกท่านได้ มี ในเดือนตุลาก็มีความเฉลิมใช่ไหมครับเยอะใช่ไหมครับ วันที่13ตุลาคมก็เป็นวันอะไรนะครับ วันสวรรคตแล้วก็เมื่อวานก็เป็นวันอะไรครับ ถูกต้องไหมครับ มีกษัตริย์พระมหากษัตริย์ในประเทศไทยยิ่งใหญ่ได้ เป็นวันอยู่ในเดือนเดียวกันนะครับ แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าวันที่31ตุลาคมคือวันอะไรครับ ใช่ครับเป็นวันอาทิตย์หน้าฮาโลวีนนะครับแต่ถ้าพี่น้องทุกท่านได้ทราบฮาโลวีนใช่ไหมครับ จำอะไรได้ครับ ใส่ชุด แม่มดใช่ครับหรือว่าแฟรงเกนสไตน์หรือว่า เซเลอร์มูน Power Ranger <laughs> แล้วก็เอาอะไรครับ กระเป๋า มาแล้วก็ น็อกประตูบอกว่า trick or treat ขอลูกอมได้ไหมครับ candy ได้ไหมครับถ้าไม่ให้ก็เอาไข่โยนในประตู <laughs> หรือว่าเอาทิชชู่โยนที่ ต้นไม้นะครับเป็นสิ่งที่คนอเมริกา ก็ได้ทำประสบนะครับ แต่ถ้ายินเรื่องฮาโลวีนนะครับอาจจะคิดว่า ทำเรื่องนี้อาจจะไม่มีเกี่ยวข้องกับคริสเตียน แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าคำ ฮาโลวีนแปลว่าอะไรครับ ฮาโลวีน ถ้าตัดสั้นๆที่หนึ่งนะครับก็คือคำนะครับก็ออกมาเป็นสองคำนะครับไม่ใช่เป็นหนึ่งคำเรียกว่า Hallows Eve Hallows Eve Hallow คืออะไรครับถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษในอะไรนะการอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับจะเริ่มยังไงครับ ข้าแต่พระบิดาใช่ไหมครับ Our Father who art in heaven แล้วก็อะไรครับ Hallowed be thy name Hallow แปลว่าอะไรครับ ไม่ใช่สวัสดี <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ Hallow แปลว่า holy holy ครับ อ๋อก็แปลว่าแต่ว่า Eve คืออะไรครับ ไม่ทราบใช่ไหมครับ ถ้า อยากจะทราบก็คือวันที่24คืออะไรครับไม่วันที่24ธันวาคมคืออะไรครับ คริสต์มาสอะไรนะครับ Eve ทำไมถึงเรียกว่า Eve ครับ วันก่อนใช่ครับวันก่อนคริสต์มาสใช่ไหมครับก็แปลว่าวันที่31เป็นวันก่อน Hallows Day นะครับ คือเป็นวันที่1เดือนหน้า แต่ชื่อเดือนหน้า Hallows Day ก็หมายความว่าอะไรครับ เป็นหมายความว่า All Saints Day นะครับ ทำไมถึงเรียกว่า All Saints Day ให้ยกสมมตินะครับพี่น้องเคย ทราบวันเดือนที่3นะครับ Saint Patrick's Day ไหมครับ เคยได้ยิน Saint Patrick's Day ไหมครับ ไม่เคยอาจจะไม่เคย ถ้ามีคนคริสเตียนนะครับเสียชีวิตเพื่อแนะนำคำประเสริฐของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับตายที่ต่างประเทศใช่ไหมครับก็ คนคริสเตียนอาจจะเรียกวันที่1มกราคมหรือว่าวันที่1เดือนที่2 3 4 5เป็น Saint Day Saint Martin Day หรือว่า Saint Chloe Day Saint มีชื่อคน Saint คน Saint มีคน Saint เยอะๆนะครับ แต่ปัญหาคือนะครับใน1ปีมีกี่วันครับ365วันใช่ไหมครับแต่คน Saint ใช่ไหมครับมี 10,000 กว่าคนนะครับ โอ้โห พี่แล้วก็อาจจะพี่น้องทราบ Valentine Day ใช่ไหมครับจริงๆก็เป็น Saint Valentine เพราะว่ามีคนเชื่อเรียกว่า Saint Valentine นะครับที่แนะนำว่าความรักของพระเจ้าก็จริงเป็นแท้จริง โอ้แต่ว่ามันเต็มขึ้นไปก็เลย เราจะแก้ไขยังไงครับ โอเคเราจะแก้ไขอย่างนี้วันที่1เดือนหน้า November 1นะครับเป็น All Saint Day ทั้งวันเป็น เพื่อ จะจำอะไรครับ คนเซนต์นะครับ เซนต์นิโคลัสไม่ใช่ซานตาคลอสเซนต์นิโคลัสหรือว่าเซนต์ มาร์ตินหรือว่าคนอื่นนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเวลาให้ขอขอบคุณพระเจ้าที่ส่ง คนมาแนะนำคำประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับ มีพี่น้องทุกท่านที่นี่นะครับเคยมีโอกาสขอขอบคุณพระเยซูคริสต์ไหมครับว่า มีพี่น้องที่ส่งมาเพื่อแนะนำคำประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ให้แนะนำพี่น้องแล้วก็ได้มีความเชื่อนะครับ อาเมนใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมข้าพเจ้าอยากจะ พูดสั้นๆในเรื่องทั้งหมดประวัติศาสตร์นะครับว่า วันที่31นะครับที่จริงเป็นครบรอบ500ปีนะครับ เป็นของการปฏิรูปโปรเตสแตนต์เพราะว่า ในคศ1517นะครับ มีพระสงฆ์คริสเตียนท่านคนหนึ่งนะครับ เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยศาสนาคริสเตียนนะครับ เขาไปที่คริสตจักร นะครับในประตูนะครับแล้วก็วางกระดาษ หนึ่งกระดาษนะครับ แล้วก็ใส่อะไรครับมดกับ ไม่ใช่มดกัดนะครับ แต่ มด hammer แล้วก็เอา nail แล้วก็ปุ๊บ มีแนะนำว่า95อย่างที่คริสตจักร ของโรมันคาทอลิกนะครับเป็นสอนผิด ก่อนที่เรามีโปรเตสแตนต์นะครับที่เราพี่น้องเราเรียกเป็นโปรเตสแตนต์นะครับ ที่จริงเราเป็นโรมันคาทอลิกนะครับ แต่เพราะสาเหตุทำไมถึงเกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือเพราะว่า มีคำแนะนำที่สอนว่ามีแผ่นกระดาษ อันหนึ่งเขียนบอกว่า ถ้าท่านไปฆ่าคน เพื่อ พระนามของพระเจ้า แล้วก็เซ็นของป้าป๊าแล้วก็สแตมป์ด้วยนะครับถ้ามีเวลาไป นรก ได้รับนี้แล้วก็ไม่ต้องไปนรกไปสวรรค์ได้ทันที แปลว่ารอดชีวิตจาก อะไรนะครับแค่กระดาษเดียว นี่แหละครับที่เพื่อทำไมถึงคนคริสเตียนสมัย500ปีที่แล้วสอนเรื่องนี้เพราะทำไมครับ เพราะแน่นอนครับเงินและก็อำนาจนะครับ แต่คนคริสเตียนเวลานั้นก็ลืมว่า ความรอดมาจากไหนครับ จากพระเจ้าครับ จากพระเยซูคริสต์ที่เราได้สั่งสอนในยอห์นบทที่14ข้อ6อะไรนะครับ พระเยซูเป็น ทางเดียว ความจริงและ ชีวิต ถ้าต้องไปพระบิดาต้องไปใครก่อนครับพระเยซูก่อนนะครับหมายความว่าอะไรครับ ต้องเชื่อพระเยซูคริสต์ก่อนถึงจะ ไปถึงพระบิดาได้นะครับ และวันนี้ข้าพเจ้าได้แนะนำโยนาเพราะว่าพี่น้องทุกท่านอาจจะตกใจนะครับในเรื่องโยนาอาจจะได้ยินว่าวันนี้เวลาข้าพเจ้าเป็นเด็กๆเคยได้ยินเรื่องอะไรครับ ไปโยนน้ำแล้วก็ถูกกินจากปลายักษ์ใช่ไหมครับ โอ้แล้วก็อยู่ประมาณกี่วัน3วัน แต่พี่น้องทราบไหมครับใน พระคัมภีร์เดิมนะครับในเรื่องพระคัมภีร์เดิมโยนาก็ที่จริงเป็นมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ ภารกิจนะครับ ภารกิจ mission นะครับอ้าว mission อันนี้อ้าว mission อยู่ในไม่ใช่อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่หรอครับอาจารย์เปาโลแล้วก็สาวกของพระเยซู12ท่านไปประกาศที่ยูเดีย I mean กรุงเยรูซาเล็มยูเดียแล้วก็ทั้งหมด พูด จริงๆก็ ถูกต้องนะครับแต่ว่า ในพระคัมภีร์เดิมนะครับอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เพราะว่า เป็นเรื่องไม่เคยได้แนะนำบ่อยๆนะครับ แต่พี่น้องต้องทราบนะครับว่า คำแผนของพระเจ้าคืออะไรครับ เพื่อชีวิตรอดให้แค่ให้ เพื่อคนอิสราเอลเท่านั้นไหมครับ ไม่ใช่ครับเป็นเพื่อใครครับ ใช่ครับทุกคน นอกจาก พี่น้องโฆษณาไม่ใช่ครับทุกคนที่นี่นะครับทุกคนที่นี่เช่นเดียวกันครับ แต่มีผู้เผยวจนะของพระเจ้า ไม่คิดเหมือนกันนะครับคือใครครับ อยู่ในพระคัมภีร์ครับชื่อเป็น โยนา เพราะว่าโยนาได้ถูกสั่งจากพระเยซูไม่พระเจ้าไปไหนครับ ไปนีนาเวนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ที่จริงข้าพเจ้าก็ชอบประวัติศาสตร์นะครับก็เลยอาจจะถ้ามีคำเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ออกมาก็คือเพราะว่าข้าพเจ้าเป็น คนชอบประวัติศาสตร์ ก่อนที่70 ปีก่อนนะครับ เป็นเกิดขึ้นเพราะว่าในอนาคต70 ปีเวลาของโยนานะครับ อาณาจักรเหนือของอิสราเอลจะถูกทำลายจากคนอัสซีเรียแล้วก็ เมืองนั้นเป็น ที่หลังเป็นกลายเป็นกรุง นีนาเวนะครับ แต่คนนีนาเวนะครับเป็นคนที่ ชั่วร้ายที่คน บ้านอื่นๆนะครับก็บอกว่าโอ้ย คนที่ชั่วมากที่สุดจะไปที่นั่นได้ไหมอยากไปเที่ยวที่นั่นไหมโอ้ไม่เอาไม่เอาแต่โยนาก็ไม่ได้ฟังเพราะว่ารู้ว่า ถ้าไปที่นั่น อันตรายแต่ว่าที่จริงไม่ใช่เป็นเพราะสาเหตุ ว่า แค่ คนนีนาเวเป็นคนกลัว เป็นเพราะอะไรครับที่โยนาบอกว่าจะไม่ไป คำตอบนั้นนะครับเราต้องอ่านดูที่ บทที่4นะครับข้อที่1ถึง3ก่อนนะครับเพราะว่าใน วันนี้นะครับข้าพเจ้าอยากจะสั่งสอน3ประการนะครับที่มรดกของโปรเตสแตนต์นะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับ3ประการได้ยังไง ที่1นะครับ ก็คือพระเจ้าทรงแสดง ธรรมชาตินะครับ เรื่องธรรมชาตินี้ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ข้อ1ถึง3นะครับถ้าพี่น้องเตรียมนะครับข้าพเจ้าจะอ่านให้นะครับ ข้อที่1แต่เหตุการณ์นี้ไม่เป็นที่พอใจโยนาอย่างยิ่งและท่านโกรธท่านจึงอธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่ในประเทศของข้าพระองค์ ข้าพระองค์พูดแล้วว่าจะเป็นเช่นนี้ไม่ใช่หรือ นี่เป็นเหตุให้ข้าพระองค์รีบหนีไปเมืองทาร์ชิส เพราะข้าพระองค์ทราบว่า สำคัญที่สุดพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณ และพระกรุณากริ้วช้า และ บริบูรณ์ด้วย ความรักมั่นคงและเปลี่ยนพระทัยไม่ลงโทษ ข้าแต่พระยาเวห์เพราะฉะนั้นเวลานี้ขอพระองค์ทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสียเพราะ ว่าข้าพระองค์ตายเสียก็ดีกว่าอยู่ ครับ ปกติผู้เผยวจนะของพระเจ้านะครับต้องดีใจว่า คนนีนาเวจริงๆนะครับทุกคนในเมืองก็สารภาพกับพระเจ้ากษัตริย์ก็สารภาพ คนที่มีอำนาจและ คนธรรมดาทุกคนนะครับสารภาพแด่พระเจ้าแล้วก็พระองค์ไม่ได้ทรงพิพากษากับเมืองนีนาเวนะครับ คนที่เป็นผู้เผยวจนะของพระเจ้าก็รู้สึก มีความยินดีนะครับแต่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับโยนานะครับเขาดีใจไหมครับ ไม่ดีใจ แต่พระเจ้าแต่โยนาได้พูดกับอะไรครับแสดงว่าพระเจ้าทรงเป็นใครนะครับ ทรงเป็นผู้มีอะไรครับ มีเมตตา แล้วก็โกรธช้าใช่ไหมครับ เพราะสมัยมาร์ตินลูเทอร์นะครับเวลามาร์ตินลูเทอร์เป็นพระสงฆ์นะครับ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่โรมันคาทอลิกสอนนะครับตีข้างหลังเพื่อสารภาพพระเจ้าโอ้ขอยก I'm so sorry God อะไรอย่างนี้นะครับแต่ความเข้าใจของมาร์ตินนะครับก็คืออันนี้เป็นเวลาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ก่อนนะครับแต่ถ้าอ่านพระคัมภีร์อาจจะคิดจะเปลี่ยนนะครับ แต่ครั้งแรกที่มาร์ตินลูเทอร์ได้เข้าใจก็คือ พระเจ้าเป็นคนพระผู้เป็นโกรธทรงโกรธเท่านั้น เพราะความบาปของเรา แค่นั้นนะครับ แต่โยนาก็ทราบว่าใครพระเจ้าเป็นใครนะครับ มีทรงเป็นมีเมตตา มีพระคุณ เรื่องไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ประการที่หนึ่งก็คือเราเข้าใจว่าพระเจ้าได้แสดงเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนไหนครับ ในอพยพนะครับ เพราะคำนี้นะครับไม่ได้มาจากโยนาครั้งเดียวนะครับต้องกลับไปที่อพยพนะครับว่า ถ้าอยากจะทราบเรื่องนั้นก็ข้าพเจ้าจะแนะนำให้นะครับอพยพบทที่ คิดว่าบทที่34นะครับ ถ้ามีโอกาสลองอ่านดูนะครับเป็นพระยาเวห์ได้แนะนำโมเสสว่าพระเจ้ายาเวห์คือใครเพราะว่า ประชาชนอิสราเอลไม่ได้รู้ว่าพระเจ้ายาเวห์คือใคร เป็นเวลาที่ รู้จักกันเพราะว่าเป้าหมายของพระเจ้าคืออะไรครับ ถ้าเพื่อจะให้ โลก ในโลกมีความรอดชีวิตใช่ไหมครับ พระเจ้าได้เลือกอิสราเอลเป็น แผ่นดินปุโรหิตเพื่อจะแนะนำโลกมาหาอิสราเอลเพื่อจะรู้จักใครครับ พระเจ้ายาเวห์ครับ แต่แผนนี้ไม่ได้เกิดขึ้น 100% เพราะทำไมครับ ความบาปของอิสราเอลก็ครั้งแรกก็โอเคไม่ดีโอเคไม่ดี กลับไปข้างหน้าหลังเหมือนเล่นปิงปอง ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแต่ไม่มีใครชนะนะครับ แต่ความหวังก็ยังอยู่นะครับ ประการที่หนึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับเราเข้าใจว่าพระเจ้าได้แนะนำให้พี่น้องทุกท่านต้องทราบ พระเจ้าทรงเป็นใคร เราต้องไปหาที่ไหนครับ มีแต่มาร์ตินก็ ในอนาคตเวลาได้แนะนำเรื่องนี้ต้องให้บอกทุกคนทำอะไรครับ ลองอ่านพระคัมภีร์หน่อย ความรับผิดชอบของคนความเชื่อก็คือต้องรู้พระคำของพระเยซูคริสต์นะครับต้องรู้ว่าพระคำสั่งสอนอะไรบ้างนี่เป็นมรดกของโปรเตสแตนต์นะครับที่ได้แนะนำประการที่สองนะครับ พระเจ้าได้แสดงทรงแสดง อธิปไตย ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่มนุษย์เราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้นะครับ ลองดูโยนาเช่นเดียวนะครับโยนาก็ไม่ได้เข้าใจทำไมถึง พระเจ้าต้องทำแต่เขาเข้าใจว่าท่านเข้าใจว่า นี่แหละข้าหนีออกจาก ประเทศอิสราเอลเพราะพระองค์ทรงเมตตาและจะไม่ให้ ตี ชาติที่ไม่เชื่อวางใจในพระเจ้าเพราะได้สารภาพเหมือนนีนาเว นี่แหละครับก็หมายความว่าโอ้พระเจ้าทรงเมตตาไม่ใช่แค่คนอิสราเอลเท่านั้นแต่ใครครับ คนที่สารภาพกับพระเจ้าครับ เรื่องนี้เคยได้ยินที่ไหนมาไหมครับ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่โยนาเท่านั้นนะครับ ในพระคัมภีร์ใหม่มี character อีกคนหนึ่งไม่ใช่เป็นคนเดียวนะครับเป็นกลุ่มเช่นเดียวกันก็ทำเหมือนกันนะครับ ทราบไหมครับว่าใครเอ่ย ออกจากมัทธิวลูกามาระโก ลูกาและก็ยอห์น คนที่เป็นศัตรูกับพระเยซู คนฟาริเสใช่ครับคนฟาริเสจำได้ไหมครับที่บอกว่าอ๋อ พระเยซูท่านบอกว่า เราตาของเราตาบอดจริงๆหรอจำได้ไหมครับเพราะทำไมครับ ถ้าฟาริเสเข้าใจพระคำของพระเจ้านะครับจาก เยเรมียา พระคำจาก ผู้เผยวจนะเยเรมียาอิสยาห์แล้วก็ทุกคนในสมัยนะครับก็เข้าใจว่าอ้าว พระคำนี้ก็แนะนำให้เพื่อทุกคน แต่คนฟาริสีก็เห็นไม่ได้ เป็นสังคมที่ปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ในสมัยที่จนถึงเวลาพระเยซู รับใช้ชีวิตในโลกก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลังจากพระเยซูได้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับก็ได้แนะนำว่าอ๋อถ้าเราเชื่อวางใจในพระเยซูแล้วก็เข้าใจพระคำที่สอนต้องรักเพื่อนบ้านจนถึงอะไรนะครับ ขณะที่เราต้องรัก พระเจ้าค่ะ ต้องยกโทษกี่ครั้งนะคะไม่ใช่7ครั้งนะคะ70 x 7ภาษาอังกฤษเรียกว่า 70 times 7 ทุกวันประมาณ400กว่า แปลว่าต้องยกโทษ ตลอด แล้วก็ประการที่3สุดท้ายนะครับ จริงๆข้าพเจ้าก็แนะนำพระคัมภีร์ในโยนาไม่ใช่แค่ข้อที่10เท่านั้นนะครับแต่ที่จริงต้องเข้าใจว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้ก็คือ ข้อที่11ก็แนะนำเช่นเดียวกันนะครับว่า เดี๋ยว อ่านว่าอย่างนี้นะครับ ไม่สมควรหรือที่เราจะห่วงใย นีนาเว นครใหญ่นั้นซึ่งมีผลเมืองมากกว่า1 120,000 คน120หมื่นคน ผู้ไม่ทราบว่าข้าง หาย ข้างในมือขวาหรือข้างในมือซ้ายและ มีสัตว์เลี้ยงจำนวนมากด้วย พระเจ้ายาเวห์ตรัสกับโยนาเรื่องนี้เพราะอะไรครับ พระเจ้าทรง ความรักแค่คนอิสราเอลเท่านั้นไหมครับ ไม่ใช่ครับ พระเจ้าทรงแคร์ทุกคนนะครับ ทราบไหมครับว่าปัจจุบันวันนี้นะครับคนบาปเหมือน เราหรือคนอื่นนะครับก็ มีความหิวนะครับที่อยากจะรู้ความจริงเรื่องอะไรครับ เราคือใครเรามาจากไหน มีสิ่งที่เป็นมือซ้ายมือขวาไหมหรือว่า รอดชีวิตยังไง แล้วก็ทางอะไรมีคำถามเยอะๆมีคนหิวมากขนาดที่อยากจะรู้เรื่องนี้ เวลาข้าพเจ้าได้พบกับคน คนละคนนะครับก็บอกคล้ายๆกันนะครับว่า ฉันไม่ได้นึกว่ามีคำถามอย่างนี้ออกจากฉันเพราะว่าไม่ได้คิดมาก่อนแต่เพราะได้ถามเรื่องนี้ต้องคิดหน่อย บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยอย่ามาเชื่อนี้อย่ามาเชื่อพระเยซูอย่าแต่เขา และคนนั้นก็ได้เปลี่ยนนะครับเป็นคนคริสเตียนด้วยนะครับเพราะได้ประสบกับ พระเยซูคริสต์ ในเวลาได้ ประสบ ความยากนะครับ มรดกของโปรเตสแตนต์ปัจจุบันวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเป็นแค่ประเทศเดียวนะครับก็เรามีรู้สึกว่าจะมีความยากลำบากเยอะๆนะครับในบางประเทศนะครับ ส่วนมากในเกาหลีนะครับ คนที่เป็นประมาณอายุของข้าพเจ้านะครับหรือว่าวัยเด็กวัยรุ่นนะครับ ไม่เคยไปเยี่ยมคริสตจักรนะครับ เพราะว่า บางคนอาจจะคิดว่าอ๋อถ้าฉันเป็นวัยรุ่นแล้วใช่ไหมฉันจะไม่ต้องไปได้ ไม่ได้รู้จักพระเยซูคริสต์ 100% ก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จริงมรดกของโปรเตสแตนต์ก็ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างและก็อีกอย่างของประเทศไทยก็มีเยอะนะครับ เช่นเคยได้ยิน หมอปรัดลีไหมครับ หมอปัดเลแนะนำในประเทศไทยอะไรบ้างครับ หนังสือพิมพ์แล้วก็โรงพยาบาลใช่ไหมครับทุกสิ่งใช่ไหมครับที่ทำให้ประเทศไทย ดีขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็ที่จริงก็เกิดขึ้นมาจากสมัยด้วยเช่นเดียวกันที่ทำให้มาร์ตินลูเทอร์ก็ พัฒนาขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สังคมของยุโรปอเมริกาก็ดีขึ้น และให้แบ่งปัน เรื่องนี้ให้กับประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ มรดกของ การปฏิรูปโปรเตสแตนต์ก็ยังอยู่กับเราด้วยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับมรดกนี้นะครับก็อยู่ที่ไหนครับเริ่มจากที่ไหนครับ เริ่มจากแค่เล่มเดียวครับเป็นพระคัมภีร์นะครับ ข้าพเจ้าได้เข้าใจว่า มัคคนายกเอกชัยก็สอนพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ ขอให้มีเสริมกำลังเข้มแข็งนะครับไปหา มัคคนายกเอกชัยเวลาเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับเพื่อจะเข้าใจยิ่งมากขึ้นกับพระเจ้าแล้วก็ให้ ทรง ประเสริฐข่าวประเสริฐให้กับคนที่ยังไม่รู้แล้วก็หิวเรื่องนี้นะครับ อาเมนไหมครับ ครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาขอขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาสฟังพระคำของพระองค์ ใน ลูกาบทที่ 18 ข้อ 9 ถึง 14 เป็นเรื่อง ฟาริสีอธิษฐานพระเจ้าว่าขอ พระบิดาพระเจ้าขอขอบคุณพระองค์ข้าไม่ใช่เป็นคนบาป เหมือนคน เก็บภาษีนี้ และ คนภาษีได้บอกว่า ข้าแต่พระบิดายาเวห์ขอให้ยกอภัยบาปผิดบาปของข้าเถอะ เวลาได้ยินเรื่องนี้เราเข้าใจว่า ผู้ที่ อยากจะไปหาพระบิดา องค์พระยาเวห์เท่านั้น เราต้องไปหาพระเยซูคริสต์ เพื่อจะความบาปในชีวิตของเราสูญเสียหายไป และ มีความสุขและสันติภาพชีวิตของ ผู้ที่ไปหาพระเยซูคริสต์ ขอให้อวยพรกับส่งอวยพรให้กับพี่น้องทุกท่านในคริสตจักรโฮซันนา ได้รู้จัก มรดก การรูป โปรเตสแตนต์ใน เวลานี้ และเสริมกำลังและเสริม สติปัญญาเพื่อ เตรียมใจให้ คนอื่นรู้จักข่าวประเสริฐของพระองค์และให้เสริมคริสตจักรนี้ อุดมสมบูรณ์ที่มีความสุข เพราะ พี่น้องทุกท่านที่นี่ ได้พบกับพระเยซูคริสต์และนมัสการ มีความรักมั่นคง ขอขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน